สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สื่อแดนกระทิงดุเผยผลคะแนนนักเตะที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ตัวนักเตะเองก็รับรู้แล้วเช่นกัน รางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีพิธีมอบรางวัลกันในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม และนับเป็นครั้งแรกที่ไม่มีชื่อของเลโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดสองกองหน้าชื่อดังได้ร่วมลุ้น ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าหมดยุคของศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาและโปรตุเกสอย่างเป็นทางการแล้ว ในขณะเดียวกันมีการคาดหมายว่ารางวัลบัลลงดอร์ปีนี้จะเป็นการแย่งชิงกันระหว่างโรดรี้กองกลางทีมชาติสเปนของแมนซิตี้ที่บาดเจ็บยาวไปแล้ว กับวินิซิอุสจูเนียร์กองหน้าทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดต่อกรณีดังกล่าวมาก้าสื่อเมืองกระทิงพาดหัวข่าวฉบับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนว่า ถนนทุกสายมุ่งไปที่วินิซิอุสจูเนียร์เป็นการยืนยันข่าวหลุดว่าพ่อค้าแข้งชาวแซมบ้าจะได้รางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ ขณะเดียวกันมาก้าเสริมได้ว่าขุนพลทีมราชันชุดขาวรู้ผลการให้คะแนนแล้วเช่นกันว่าเขาจะได้รางวัลเกียรติยศชิ้นนี้ไปครอบครอง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้กระทบแค่ไหนส่องสถิติเรือใบในเกมที่ไม่มีโรดรี้อยู่ในสนามแมนซิตี้ถึงกับเหงื่อตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซะแล้ว หลังจากพวกเขาต้องเสียโรดรี้กองกลางคนสำคัญไปตลอดทั้งซีซั่น หลังจากโรดรี้ล้มเจ็บในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเสมอกับอาร์เซนอล สองต่อสอง ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สื่อหลายสำนักประโคมข่าวว่าดาวเตะทีมชาติสเปนมีปัญหาเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขวาฉีกขาด และจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด ปฏิเสธไม่ได้ว่าดาวดังวัย ยี่สิบแปด ปีลงเล่นในซีซั่นก่อนให้กับทั้งสโมสรและทีมชาติมากถึง หกสิบสาม นัด และได้แชมป์ลีกเมืองผู้ดีรวมทั้งแชมป์ยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งโรดรี้เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของแมตช์ชิงชนะเลิศ จากปัญหาดังกล่าวทำให้โรดรี้ไม่มีส่วนร่วมในเกมปรีซีซั่นกับแมนซิตี้รวมทั้ง สี่ เกมแรกในซีซั่นก่อนที่เขาจะลงเป็นตัวสำรองในเกมลีกแมตช์เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ก่อน กระทั่งถัดมาในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเสมอกับอินเตอร์มิลาน ศูนย์ต่อศูนย์ ที่เอติฮัดสเตเดียม โรดรี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรกของซีซั่นโดยเขาอยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาที ฉะนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่สตาร์เลือดกระทิงดุจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมปะทะกับอาร์เซนอล แต่หลังจากผ่านไปได้ สิบเจ็ด นาทีเขาก็บาดเจ็บจนถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวออกจากจังหวะปะทะกับโทมัสปาเต กระทั่งล่าสุดสื่อสำนักต่างๆเผยว่าโรดรี้จะร้างสนามไปตลอดทั้งซีซั่นนี้เนื่องจากเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกขาดต่อปัญหาดังกล่าวของเรือใบสีฟ้าจะมาดูกันว่าทีมของเป๊ป กูดิโอลาจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก เรือใบชนะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในทุกรายการหากมีโรดี้นับตั้งแต่โรดี้ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แมนซิตี้กำชัยได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแพ้แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยหกสิบ นัด ในทุกรายการที่กองกลางทีมชาติสเปนลงสนาม ในกรณีที่แมนซิตี้ลงเล่นโดยไม่มีโรดี้พวกเขากำชัยได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้มากถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนัด สี่สิบห้า นัดนับเฉพาะเกมในพรีเมียร์ลีก แมนซิตี้มีผลงานกำชัยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัด จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นัด นับตั้งแต่โรดี้ได้ประเดิมสนามในซีซั่น สองพันสิบ เก้าถึงสองพันยี่สิบ โดยพวกเขาเสมอ ยี่สิบหก นัด และแพ้แค่ สิบเก้า นัด เท่านั้นไม่พอโรดรี้ยังมีผลงานไร้พ่ายเกมพรีเมียร์ลีกนานถึง ห้าสิบเอ็ด นัด นับตั้งแต่เขาแพ้เกมสุดท้ายนัดที่ฟัดกับสเปอร์โดยแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดานักเตะของ ห้า ลีกใหญ่ในทวีปยุโรปนับตั้งแต่เขาย้ายมาค้าแข่งกับทีมเงินถังของลีกเมืองผู้ดีในปี สองพันสิบเก้า นับจากช่วงเวลาดังกล่าว ทีมของกัวเดลล่ากำชัยได้ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ หากมีโรดี้อยู่ในสนาม และเก็บได้ สี่ร้อยสิบสาม แต้ม แต่หากไร้ดาวเตะทีมชาติสเปน พวกเขาชนะแค่ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในซีซั่นนี้ เนื่องจากแมนซิตี้ชนะเกมลีกสี่นัดแรกโดยที่โรดี้ไม่ได้ลงบูประเด็นต่อมาเรือใบไม่ชนะเกมพรีเมียร์ลีกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีโรดี้รวมทั้งสิ้นโรดี้พลาดการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก ยี่สิบเอ็ด นัด โดยแมนซิตี้ชนะ สิบสาม นัด เสมอ หนึ่ง และแพ้ เจ็ด นัด เก็บได้ สี่สิบ แต้ม และทำแต้มตกหล่น ยี่สิบสาม แต้ม หากเทียบกันแล้วแชมป์ลีกเมืองผู้ดีเก็บแต้มได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสามเจ็ด แต้ม หากมีโรดี้โลดแล่นอยู่ในสนาม แต่ตัวเลขดังกล่าวลดลงเหลือ หนึ่งจุดแปดหก หากเขาไม่ได้ลงบู และที่สำคัญแมนซิตี้แพ้เกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน สาม นัด ซึ่งโรดี้ติดโทษแบนในเกมที่ออกไปเยือนทั้งหมดที่บู๊กับอาร์เซนอล วูฟแฮมตัน และแอสตันวิลล่า แต่นั่งเป็นตัวสำรองโดยที่ไม่ถูกเปลี่ยนตัวลงเล่นแมตช์ถล่มลูตัน ห้าต่อหนึ่ง อย่างไรก็ดีอย่างที่บอกเอาไว้ก่อนแล้วว่าเรือใบสีฟ้าจะแจงกับสถานการณ์ปราศจากโรดี้ในต้นซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด สาม เกมแรกของพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาชนะเชลซี อิปสวิช และเวสต์แฮม โดยเกมบุกไปทุบหุ่นค้อน สามต่อหนึ่ง ช่วงปลายเดือนสิงหาคมเขานั่งอยู่ในซุ้มโดยไม่ถูกเปลี่ยนตัว และมากันที่ประเด็นสุดท้าย ใครจะแทนที่ของโรดี้เป็นที่ถกเถียงกันว่าแมนซิตี้ไม่มีตัวตายตัวแทนของโรดี้ แต่จะว่าไปพวกเขายังมีกองกลางอเนกประสงค์อยู่ในทีม ซึ่งเป๊ป กัวร์ดิโอลาสามารถเลือกใช้งานแก้ขัดได้ ดังจะเห็นว่ามาเตโอ โควาซิชได้ลงเล่นเป็นตัวจริงใน สี่ เกมแรกของซีซั่น จากการปราศจากพ่อค้าแข้งสัญชาติกระทิงดุ และเขาน่าจะได้รับบทกองกลางตัวรับอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นริโก้ ลูอิสซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้กับเรือใบสีฟ้า พร้อมทำหน้าที่แบ็คขวาไฮบริดที่เปิดโอกาสให้เขาขยับขึ้นสูงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ได้ เนื่องจากกัวร์ดิโอลาแสดงให้เห็นว่าให้ความเชื่อมั่นในตัวดาวรุ่งพุ่งแรงวัย สิบเก้า ปีรายนี้ นอกจากนี้จอห์นสโตนเป็นกองหลังอีกรายที่สามารถเล่นในแดนกลางได้เช่นกัน ขณะที่เควินเดบรอยน์ แบร์นาโดซิลวา และมาตูส นูเนส ต่างก็พร้อมเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำ แม้ในขณะที่กองกลางทีมชาติเบลเยียมจะรั้งสนามด้วยปัญหาที่ขาหนีบ แต่ไม่นานนักเขาน่าจะคืนสนามได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเดอะเทเลกราฟเผยแมนซิตี้จะรับรู้ผลการตัดสินคดีทางธุรกรรมอีกคดีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลังจากพวกเขาฟ้องร้องพรีเมียร์ลีก เดอะเทเลกราฟรายงานว่าเรือใบสีฟ้าจะรับรู้ผลการตัดสินคดีที่เรียกกันว่า เอ พี ที ภายในสัปดาห์นี้ โดยคดีดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่พรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาทีมจากเอติฮัดสเตเดียมว่าละเมิดกฎการใช้จ่ายมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงแต่อย่างใด รายงานข่าวเผยว่าคดี เอ พี ที ถูกพิจารณาเป็นเวลา สอง สัปดาห์ในสถานที่ลับตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว และจะมีการประกาศผลการตัดสินออกมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เนื่องจากเป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าผู้ถือหุ้นของสโมสรในพรีเมียร์ลีกจะมีการประชุมกันในวันพฤหัสบดีนี้ สำหรับคดี เอ พี ที มีการเปิดเผยว่าแมนซิตี้ต้องการให้พรีเมียร์ลีกล้มเลิกกฎดังกล่าวที่ถูกกำหนดขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด นับตั้งแต่กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าของทีมเซ็นสัญญาทางการตลาดหรือว่านักเตะระหว่างสโมสรที่พวกเขามีความเกี่ยวพันด้วย เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ในกลุ่มก้อนและอาจส่งผลให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อทีมร่วมลีก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ